เรียบร้อย
ไหมเฮียมึงคิดว่ามึงเก่งมากไหมไอ้สัตว์ฮะมึงคิดว่ามึงเก่งมากเหรอไอ้เหี้ยกระจอก เว้ยทุยเหี้ยโง่ไอ้สัตว์กระจอกมันนะครับมึง
ไอ้เหี้ยแจ็คนึกข้อไอ้เหี้ยนึกหนีเลยเหรอ
ไอ้เด็กเหี้ย
ไอ้เหี้ยจบโลจบโลไอ้เหี้ยจบโลแล้วไอ้เหี้ยจบโลไอ้เหี้ยจบโลแล้วไอ้เหี้ย
กระจอกกระจอกกระจอกเหี้ยกระจอกเหี้ยกระจอกว้ายกระจอกว้ายกระจอก แค่อยากแบบว่ามาเดินเล่นนะครับผม
ไอ้เหี้ยก็เหมือนเลยไอ้เหี้ย แล้วเหมือนจัดนะไอ้เหี้ยแล้วเหมือนจัด
ก็แค่เบื่อครับเบื่อเล่นแก๊งอะครับผมเลยอยากเล่นเมืองโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็น่าจะแบบมีปีศาจอะที่สู้ผมไหวอะอะไรเงี้ย ก็ยังนะครับยังไม่เจอนะครับ ยังไม่มีนะ
หมู่มาแล้วครับ
มีแต่พวกแบบว่าพวกแบบชุบหัวผมอันนี้ผมก็ตีแบบตีไม่หมดจริงๆอ่ะเอ้ย
ไอ้เหี้ยปีศาจโดนช่วงไอ้เหี้ย
แล้วเนี่ยครับผมมาโค้ผมเก่งแล้วมาผมตีผมอ่ะมาโค้ตีผมมาเป็นแกงจังหวะนี้ครับผมโอ้โห แล้วเขาเก่งจัดอ่ะ ไม้ปีศาจ ไม้ปีศาจ นี่อันนี้ขออนุญาตเล่นนะอันนี้ขออนุญาตรันนะแต่สีเหลืองอ่ะ แค่นั้นแหละดีไหมสักคนขอสักคน มาเลยมาเลยครับมาเลย
แจ็คกี้กระหล่ำไอ้เหี้ย
ไอ้
อะไรอ่ะ
เราเติร์
ไอ้นุ้ยจะเอาไอ้นุ้ยจะเอา
มาเลยครับไม่มีหวั่นนะ
จะรีแล้วจะรี
กูว่าไอ้นุ้ยหัวแตกแน่เลยไอ้เหี้ยโดน
กินเหล้ากินเหล้า
พี่นักกูรันวงการใหม่
กินเหล้ากินเหล้าอะไรอ่ะ
เฮ้ยหักลอกเรือเลย
พี่
บอกแล้วไอ้นุ้ยมันปั่นประสาท
เหี้ยมันตีโดนไปแล้วเว้ยแต่ไม่ตาย
พี่แน็กผมอุตส่าห์ลงข้าง
มาไปโดต่อไปโดต่อ
ได้ครับได้ครับได้ครับมา
กู
เลยมาเลยมาเลยมาเลย
กูลงค่ายนุ้ย50,000
พี่จับไปแจ็คอะ
ว้ายไม้เดียวนะ ไม้เดียวนะไม้เดียวนะไม้เดียวนะ เดินไม้เดียวไปเลย
มึงจะเปลี่ยนทุกวันเลยไหมเนี่ย
สวัสดีครับ
ไม่เร็วอัดคลิปไอ้นุ้ยอัดคลิปเลยแจ็คกี้เลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อ๋อมันเดินเล่นครับมันเดินเล่น
ผิว
ได้นะได้นะได้นะครับ เอามาครับมานะ อันนี้ผมครับ
กูลงฝั่งพี่แจ็คกี้เขา
อันนี้ถ้าชนะนี่ได้อะไรเปล่าครับเนี่ยได้อะไรอ่ะ
เอ้ยเอ้ยไอซิก้ามา
ได้นะได้นะโอเคนะให้งั้นผมอุ้มนะงั้นผมอุ้มนะ โอเคครับ ไม่ไหวนะ คืออันนี้อาการไม่ไหวนะครับเนี่ยอันนี้เอาไงต่อครับอันนี้คือเขาแพ้ผมแล้วนะ อันนี้เขาแพ้ผมแล้วนะ อันนี้เขาแพ้ผมแล้วนะ ผมสงสารว่ะผมสงสารว่ะจริง คนแบบนี้ ไปมีชีวิตดีๆเถอะไป น้องเอ้ย กลับสู่ที่เดิมนะครับวันนี้มาเดินเล่นกับเหล่าน้องๆนะครับทุกๆคนตรงนี้ครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่มามอบความสุขความสนุกให้ กับผมนะครับณตรงนี้ขอบคุณครับ อย่าหลุดดิอย่าหลุดดิ